บรรยากาศตอนเย็นสิบสองปันนาบนสะพาน ข้ามแม่น้ำโขง คนก็จะเดินมา พักผ่อนหย่อนใจนะ ข้างล่างก็จะมี ตลาดของกินเยอะมากนะ แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้าก็เยอะพอสมควรเดี๋ยวเรามาเดินต่อนะตอนนี้ก็จะมีเป็นพวกผลไม้แปลกๆนะนี่ไอ้นี่หน้าตาแปลกๆเนาะ เออคล้ายๆ ไอ้อะไรนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ
那个鱼有没有来？没得这个，你才应该就有种你没弄明白。
อุ้ย นี่เป็นพวกโซน เสื้อผ้า วันนี้เขาขายที่แบบว่าเป็นหยกอะไรพวกนี้เนาะ แปดสิบแปดหยวน อืม ให้มันตรวจได้เลยเนาะหยกดีไม่ดีเนาะ แล้วแต่ดวงใครดวงดีก็ได้ของดีไป ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ เขาขายเสื้อผ้ากันเต็มไปหมด ต้องขายเป็นตุ๊กตา ชนเผ่าต่างๆเนาะ เป็นชุดไทยยี่สิบหยวนโอ้จริงเหรอ ก็ไม่แพงนะ ว่าชุดละร้อย เนี่ยชุดละร้อย ร้อยห้าสิบ ก็ก็ ดูชุด สวยๆเนี่ยสไตล์เมืองจีนนะเขาจะแต่งชุด ชุดตัวนี้ก็จะเป็นแบบชุดประดับเสื้อผ้า แล้วก็เป็นพวกหยกต่างๆเนาะ ก็เขาจะนิยมนะเมืองจีน นี่เป็นสินค้าที่ ของโบราณ เขามาวางขายนะ ตาดีร้ายตาดีได้ตาร้ายอด นี่เป็นขายแบบพวกเครื่องเงิน เนี่ยเครื่องเงินเป็นแหวนต่างๆเนาะ ถนนนี่ยาวจริงผมเดินขาลาแล้วเนี่ย ใครอย่าคิดว่ามันเดิน เอ่อเขาเรียกว่า เดินไปแล้วก็กลับนะแนะนำให้ไปสุดทางใดทางหนึ่งแล้วก็เสร็จทีเดียวเนาะ ตรงนี้ก็ขายเป็นชา ชาต่างๆเนาะ นี่ อันนี้เขาขายอะไรเอ่ย อ๋อแค่หูหรือเปล่า โอ้ ผมเดินตั้งแต่หัวค่ำเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลยนะไกลมากนะใครดูคลิปผมตอนนี้คือผมครึ่งทางนะพอดีผม อ่าเริ่ม record แล้ว นี่เป็นเสื้อยืด ตัวหนึ่งสามสิบห้าหยวน กางเกง จะเป็นชุดไทย นี่เป็นแบบชุดขายเป็นพวก ทองน่าจะเป็นทองชุบนะ สาวจีนก็ สวยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นพวกหัตถกรรม ทำเล็บ แล้วก็ เป็นพวกทำมาจากพวกงาพวกอะไรพวกนี้เนาะ ตอนนี้ก็จะมีเป็น ร้านนวดนะ นี่ก็เป็นร้านทำผม ต่อผมอะเป็นร้านต่อผมอะไรพวกนี้เนาะ เป็นพวกไม้แกะสลัก รองเท้าคู่หนึ่งสามสิบห้าเอง แต่ถ้าเป็นอย่างนู้นแพงหน่อยนะ ก็เป็น ของประดับเป็นกำไล เป็นหวีนะ แล้วก็เป็นยาหอมต่างๆเนาะตรงนี้ เกี่ยวกับร่างกายนะ เพราะว่าคนจีนเนี่ย เวลาป่วยเนี่ยเขา เหมือนจะไม่มีไอ้พวกรักษาฟรีอะไรพวกนี้นะ นะส่วนมากทางรัฐบาลเขาจะ เหมือนว่า ให้ประชาชนให้ดูแลสุขภาพด้วยนะ ผมไปดูแบบโรงพยาบาลที่นี่เยอะมากนะคลินิกโรงพยาบาลเนี่ย เยอะมาก นะ นี่ร้านขายชา โอ้นี่ ยังไม่ได้เดินทางเลยนะ นี่บรรยากาศ ตอนแบบ ห้าหกโมงเย็นนะแต่ที่นี่มันจะทุ่มหนึ่งแล้วนะเพราะว่าที่นี่มันจะสว่างมากกว่าเมืองไทยเนาะ นี่ เสื้อยืดต่างๆ ตอนนี้คนเริ่มเดินมาละ ถุงเท้า สิบหยวน สิบหยวนเจ็ดคู่ ก็เท่าไหร่ห้าสิบบาทได้เจ็ดคู่โอ้โหถูกมากเลย นะ อันนี้ก็จะมีเป็น พวกน้ำหอมนะ ขวดใหญ่ๆเลย อันนี้ก็จะ เลย โซนของกินมาแล้วเนาะ นี่โอ้นี่เขาดูเป็น พวกกระเป๋าอะไรพวกนี้นะ ลุมกันใหญ่เลยน่าจะชอบกระเป๋านะสาวๆจีนชอบกระเป๋านะแบบนี้ นี่ อันนี้ก็จับแขน คล้องเลย ดอกมุงดอกไม้ โอ้โหดูตรงนู้น เป็นถนนคนเดินที่แบบว่าใส่ปิ้งแสดงว่าเขาเปิดทุกวันนี้วันนี้ผมมาไม่ได้เป็นวันหยุดแล้วก็ไม่ได้เป็น วันสิ้นสุดสัปดาห์ด้วยนะ ร้านค้ายังเยอะขนาดนี้ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์จะขนาดไหนเนาะ วันธรรมดา อันนี้คือสามสิบหยวน น่าจะแค่หูสามสิบหยวนแล้วก็ประมาณ อ่า ร้อยห้าสิบอ่าร้อยห้าสิบบาทแค่ขี้หู ก็ก็มีกล้องให้ดูด้วยว่าขี้หูคุณเยอะขนาดไหน เราก็อยากแค่เหมือนกันนะแต่เสียวเสียว ถ้าใครอยากเห็นก็ลองมาที่สิบสองปันนาดูนะถนนคนเดินมี แคะขี้หูด้วย ตัวนี้ก็เป็นโซน เสื้อผ้าผมเดินเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชม ส่วนมากขายของก็จะขายคล้ายๆกันแหละ นี่เสื้อผ้ากางเกงนี่ตัวหนึ่ง สิบเก้าหยวน ตัวหนึ่งประมาณ แปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะ มีกางเกงด้วย ตัวนี้ เห็นไหมเสื้อผ้านะ คนไหนดูชอบมาตอนนี้ก็เห็นว่า มีอะไรที่ พวกคุณชอบก็คอมเมนต์กันมาหน่อย เนี่ย รองเท้าอะไรพวกนี้ มีลิปสติกมี เขาเรียกว่าเกี่ยวกับผู้หญิงทั้งนั้นเลยน้ำหอม อันนี้เหมือนจะเป็น เป็นของกินนะ เสื้อผ้าตัวนึงสามสิบห้าหยวน อันนี้ บางคนก็แต่งชุด เที่ยวกันเนาะ นี่เป็นเป็นทีมเป็นทีมแบบ เป็นน่าจะเป็นคนจีนแต่งชุด ไทยเที่ยวกัน ถ่ายรูปนะ
威胁人类健康的四大顽疾之一。
ก็หลายๆคนมาที่สิบสองปันนาก็ จะชอบทำแบบนั้นเนาะ นี่ก็จะเป็นพวก ยกทรงต่างๆนะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มีหมวก
而且也还可以扣上去，看到没？
นี่ก็จะเป็นที่แคะหู ร้อยห้าสิบหยวน สามสิบเอ้ยร้อยห้าสิบบาท สามสิบหยวนอันที่เป็นรองเท้าแตะ ลูกคู่เท่าไหร่
我昨天买这个。
เออตรงนี้น่าสนใจเนาะ นี่เขาแต่งชุด เป็นชุดไทยมาถ่ายรูปกันนะ นี่มาเป็นคู่เลย นี่เขาก็จะแต่งชุด แค่ชุดไทยน่าจะเป็นไกด์หรือเปล่าเนาะ ก็จะใส่ชุดแบบนี้เดินกัน นี่แต่งชุดสวยๆเลย เป็น ผมว่ามันก็คือชุดไทยเลยเนาะ มันไม่ได้เป็นชุดไทยใหญ่อะ ใช่ไหม เป็นลูกไม้อะไรพวกนี้เนาะ ตรงนี้มีเป็น คล้ายๆเป็นกาแฟเนาะ โอ้ยกลิ่นหอมมาก คนเริ่มเดินแล้วนะ ตอนนี้เขากำลัง แค่ขี้หู อุ้ย เหมือนฝนจะตกพี่น้อง บางร้านเนี่ยเตรียมตัว เก็บของหรือเปล่า มันร้อนนะวันนี้ ดูแล้วร้อนๆ นี่ขายรองทงรองเท้า เป็น อะไรอะสามสิบอันสามหยวนเอ้ย สิบอันเอ้ยสามอันสิบหยวน อันนี้จะเป็นพวกรองเท้าเนาะ
低了，低一点，低这个。
เหมือนฝนจะตกพี่น้อง นี่รองเท้าคู่สิบแปด ชา แล้วก็โซนนี้ก็เป็น ร้านนวด มาโซนของกินแล้ว นี่เขามีแต่งชุดไทยเนาะ หลายๆคน สวัสดีครับท่านชาวเน็ตกินให้อ้วนตายเนาะ วันนี้บรรยากาศอยู่ที่ สิบสองปันนา คนเยอะมากนี่ผมอยู่ใกล้สะพานนะวันนี้ฝน เหมือนฝนจะตกด้วยนะ แล้วเรามาเดินมาดู ของในโซนนี้เขาขายอะไรกินกัน เป็นคล้ายๆเป็นวุ้นๆนี่แหละคือ อาหารนิยมเขาเลยนะ
没有啦。
อร่อยนะของเขา
这个是。
โอ้เป็นของหวาน โอ้มีแต่ของน่ากิน นี่เป็นพวกน้ำปั่น อะไรพวกนี้ก็จะมันเหมือนกันหมดเลยนะ ว้ายรถเหยียบตีนเลย เขาขายอะไรเอ่ย เขาขายโรตี นี่ขายปิ้งย่าง นี่ขายไอติม ไอติมไอศครีม
这就是当
โอ้โอ้ นี่เป็นคล้ายๆ เต้าหู้ เป็นเต้าหู้ทรงเครื่องเนาะ นี่เป็นพวกข้าวโพดต้ม ข้าวโพดย่างนะ ขายมุมนู้นแล้วก็มี ปิ้งปิดปิ้งตูดไก่ โอ้โซนนี้ของกิน ดูหมูกรอบเขาดิ โอ้ หมูกรอบเขาน่ากินมาก มีหมูกรอบมีไก่ย่าง ใส่งา ดูหมูกรอบเขาแบบ พองมากเลย โอ้ แม่ก็ทำได้พองขนาดนี้พี่น้อง โอ้โห มีแปดหยวน นี่เป็นตีเป็นขาไก่ อันนี้เป็นขาไก่เนาะ หมูกรอบเมืองจีนสิบสองปันนา น่ากินมาก ก็บรรยากาศ ตอนนี้โซนข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นของกินหมดเลยนะ นี่ก็ขายเป็นยำเต้าหู้ต่างๆนะ มันเป็นไส้กรอกทอด อ๋อมันฝรั่งเขาเรียกว่ามันฝรั่งยำมันฝรั่ง ไม่รู้เขาใส่อะไรบ้างเนาะ อ๋อก็จะรูดเลยครับพี่น้อง ก็จะโรยคล้ายๆหม่าล่าเนาะ นี่ ยำ โอ้ใส่อะไรไปบ้าง ยำมันฝรั่ง พ่อค้ายังจามเองนะ เขย่า ยะ เสร็จเรียบร้อย อยู่ตรงสะพานเลยนะ นี่คนเดินบนสะพานเยอะแยะไปหมดเลยข้างบน ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะนะอ้าวขอบคุณ ตอนนี้ก็ไปเจอร้านคล้ายๆร้านยำเนาะ นี่เป็นโซนของกินนะเป็นซูชิไก่ย่าง ปลาทอด มีปลานิลทอดนะมีหมูย่าง แล้วมีพวกปิ้งย่างต่างๆโอ้โหตรงนี้แบบอลังการมาก ของเยอะมีข้าวผัดขายด้วย ตอนนี้ไล่แมงวันกันเพราะว่าตอนนี้มันร้อนร้อนเนาะ มีของนั่งกินอยู่ข้างล่างอยู่ข้างในได้ มีเป็นพวกปิ้งย่างหมาล่าแบบอลังมากเลย ฝั่งขวาจะเป็นของหวานฝั่งซ้ายจะเป็นอาหาร เนี่ยฝั่งซ้ายจะเป็นของหวานเนาะฝั่งขวาจะเป็นของปิ้งย่างหมดเลย หมูย่างแบบชิ้นใหญ่ๆมีปลาโอ้มีขายข้าวผัดเนาะโอ้ยมีเบียร์มาจากเมืองไทยเมืองลาวมีหมดเลย ตรงนี้ อันนี้เหมือนจะมีข้าวหลามกับข้าวพอง ที่ขายไม่ได้ก็คือเต้าหู้ เต้าหู้เต้าหู้ปิ้งเขานิยมใช้เป็นเต้าหู้ปิ้งเป็นข้าวแคบเนาะ เป็นข้าวแคบข้าวเนี่ยอันนี้เหมือนของภาคเหนือบ้านเราเลยเนาะ มีข้าวหลามอะไรไหมนะแตงโม ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบของหวานน้ำหวาน เนี่ยก็จะมีรถอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นบนสะพานดีกว่านะไปหาดูวิวดีกว่าย่อยอาหารนิดนึงแล้วเรากลับมาหาของกินตอนกลางคืนนะมีของกินโอ้โหกองเป็นภูเขาเลากาเลยนะเนี่ยเอออันนี้เขานิยมขายจังเลยเขาถ่ายอะไรอะถ่ายรูปอะไรกัน